สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง นี่
ที่ลาของเลยเนาะ ที่ยาต้มมาดิ ที่ครอบกันนี่แล้ว
จ๊ะเอ๋
สวัสดีค่ะ
อ้าว คือตื่นแต่เช้าแต่เช้าเนี่ย เป็นไปได้ไง
จะเก็บของ
จ๊ะเอ๋
จ๊ะเอ๋เหมือนกันค่ะ อาบน้ำแล้ว
เออ อันนี้อาบน้ำไปเนี่ย
บ่
เอ้ย ตัวแรกว่าสิบ่ไปนำ ว่าสิไปวันที่ 23 ก็เลยขึ้นไปขึ้นมา เอาสิอยู่หยังวะ
เออ
เออ
ต้องไปตัว อยู่ให้หยัง
มันกระเทือน
ไปกันเบิดกล่อง เบิดอีก
บ่ เพราะว่าบางทีอาจสิไปหน้างานวันที่ 23 23 อาจสิเดินทางนะ ก็เลย เออ ไหนก็ไหนๆ ล่ะวะ ไปก็ไปวะ มันกระเทือนเนี่ย โอ้ย เอา เมื่อคืนนอนดึกป่ะนะ
บ่ค่ะ
บ่ได้ ตีใด
นอน 6 ทุ่ม
เอ้ย จริงอะ
กินข้าวมาหรือยังคะ
ยังเลย ห่างท้องมานี่เลย
สุกี้ค่ะ ในหม้อยังบ่
โอ้ย อย่าว่าสุกี้เถอะ ป่นปลาบ่เหลือบ่เมื่อคืนเนี่ย
ยังอยู่ในตู้
เออ ป่นปลาน่ะ
กินเลยข้าวเจ้า
เออ
ดันยังเลย
โอ้ย โพดพ่อ
อยากรู้ว่าสาเหตุที่เป็นจังซี่เพราะหยัง
เป็นหยัง กระเบื้อง
โลงศพพ่อใหญ่ต่ำ
ฮะ
แก่ลง หามโลงออกอะนะ
โลงไผ
โลงพ่อใหญ่
พ่อใหญ่ที่อีก
พ่อใหญ่เฒ่าอยู่เฮือนหลังนี้ ตายก่อนแม่ใหญ่
พ่อใหญ่เฒ่าคือ
พ่อของแม่
ปาดพ่อของแม่
เออ
โอ้
แล้วโลงมันอันนี้เนาะ มันกว้าง ประตูมันแคบ
เอาแม่ใหญ่น่ะคืออยู่รถปะเนี่ย แม่นบ่
พ่อใหญ่นี่เราอยู่โดดอยู่ เราแข็งแรงดี
บอกแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ดวงนี่แม่คืออยู่รถ
บ่ ห่วย
บ่เกี่ยวหยังกับพ่อใหญ่นั่น โอ้ย เอา นี่ครับพี่น้อง เอาไปหลายปานนั้นบ่ลูก
หลายอยู่ค่ะ
เสื้อผ้าหรือเสื้อหยังนี่ เสื้อผ้าใส่หรือว่าเสื้อทำงาน
เสื้อผ้าใส่
โอ้ย ลูกบ่ต้องไปหลายก็ได้ดอก ไปจักมื้อนะ
ไปฮอดสิ้นเดือนเหรอ
ไปจักมื้อหาประมาณ 4-5 มื้อบ่ ไปหาชุดก็พอแล้วลูก มื้อละชุด มื้อละชุดก็พอแล้ว
บ่ซักดอก
ฮะ
มันหนาวมันซักเนี่ย บ่พากันซักเที่ย
โอ้โห
มีแต่ใส่แล้วก็เอาหมวกใส่รถไว้ หามาซักบ้านรถ
ป๊าด เอาจังซั่นเลยเตี่ย
มันหาหมวกซักยากเนี่ย คานอนมันเลยออกไปแล้ว
แหละ
จ้า เอาเบิ่งแต่ว่าไปกับพ่อสองคนบ่เคยได้ซักผ้าเนาะ คนมาบ้านคือเก่า
เอ๊ะ อย่างนี้พี่น้อง สูตรลับของอันสหพี่น้องคืออะไรเนี่ย ว่านหางจระเข้
แม่น
นาน
ว่านอีแค่ค่ะ
ว่าแล้ว โอ้ย สะพอหน้าใสเนาะ โอ้ย
บ่ได้ก็ต้อง
สะพอหน้าใสเนาะ เออ
บอกเอี้ยเขามาท้าไหมท้าเราบอก
อยู่ในรถก่อน อันนี้ลูกผู้ใดนี่ โอ้ยผู้ลูกผู้เดียวหนาหน่อยๆนี่ผู้เดียวเลยนี่น้องน้อง เดี๋ยวออกยังเธอหรอรูปนี่
โอ้ยเหลือใหม่นึง
เดี๋ยวออกยังเธอหรอรูปนี่เดี๋ยวออกคลิปยังเธอหรอไป
ยัง
อ้าวพี่น้อง เอาหนามันหน่อยเป็นนี่แหม่มตอนนี้หน่อยนะ
แม่น
อันนี้รูปผู้ใดแซมอันนี้นะแหม่ม
หืม
อันนี้รูปผู้ใดนี่นะ
ใส่
ข้ามข้างนี่นะ
ลูกเพื่อนนั่นล่ะ
เอาไอ้ดีเนี่ย
แม่น
เอาพี่น้องมาเป็นตาสร้างปานนี้เตี่ย เอา ไอ้ดีเนี่ย คลิปสองไหนกับท่านไม่ออกวะเนี่ย
มีแต่ลูกเพื่อนนั่นล่ะ
เอามันแมบแต่หน่อยตัวเนี่ย เอามันก็เป็นตาแห้งเนี่ย
มันแมบเอ้ยมีแต่ขี้ฝุ่น
อันนี้จะขวบเนี่ย อันนี้จะขวบเนี่ย
ฮะ อันนี้บ่แม่น3 ปีเตะ
อ่ะคือเป็นตาแห้งเนี่ย เอ๊ะ
3 ปีกว่า อยู่ศูนย์แหม่เข้าศูนย์
ดีป่ะ บ่
แม่น
เซฟเอฟซีงงละป่ะเนี่ยเดี๋ยวจะเอาขึ้นหนักพวกกัน
โอ้ยขี้ฝุ่นนะคะ
โอ้เป็นตาแพงเถอะเว้ย มีสักนี่แต่รูปนิดหน่อยนะ
เออเบิดละ
มีอย่างสักนี่แต่
เงินในรูปหนึ่ง
คืออะไรเอฟซีเจ้าคือซ้อหาได้สักนี่ เอฟซีคือซ้อหามาได้
มันมี
ไปลองเพลงอยู่อันใส่อยู่วัดนงวัดเด็กวัดอย่างหนึ่งไปซ้อหาคือเจ้าคือซ้อหาได้
นี่ลูกสาวเฮียนหลังนี่หน้าเพิ่นน่ะเพิ่นเป็นคนตะกี้ไปน้ำกันไปทายนั่นทายนี่หลาน
บอกคือซ้อหาได้ว่าสมัยนั้นมันก็ยากอยู่เด้
แม่น
ถ้าบ่มีอัน มีเงินอันนี้บ่ได้มีเงินซื้อโทรศัพท์นี่
แม่นเฮียนหลังนั้นเพิ่นมีก่อน
กล่องโทรศัพท์บ่
กล้อง
กล่องเนี่ยใส่กล่องเอา
แม่นแม่น
เราสิลงได้จังไดบัดนี้
หืม
บ่ใช่ว่าโอ้แต่ก่อนเพิ่นก็ไปนำกันบ่
แม่นพาหลานไปหันไปนี่
โอ
ไปออดิชั่นไม้ทองคำกับเพิ่นน่ะล่ะพาไป
้ ยังอยู่บ่เนี่ย
ไม้ทองคำบ่
บ่นี่เพิ่นยังอยู่บ่
เพิ่นอยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพ
เออได้รูปบ่
เพิ่นสิมาแม่นน่ะลูกเพิ่นลูกน้อยๆน่ะ
โอ้เพิ่นสิมาหยังบัดนี้
เพิ่นสิมาที่27นี่
โอ้นึกว่าเพิ่นสิมาวันที่5 เมษา
บ่ อ๋อ
บุญ
บ่แน่ล่ะ
บุญใหญ่บ้านโนนแพงเนาะ
อืมบ่แน่ล่ะ
โอ้ยบ่เป็นนายตา
น่ะแล้วแล้ว เดี๋ยวขอลงลิปสติกก่อน
บุ้ยปวดพวกม่วงหมดเตียง
ดูเขาบ่จ้า
นะแม่มเฮาจัดการนะแม่มเฮาปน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 ปลาแล้วเหรอ
คนปลาทูเดียวหาไม่เสิร์ฟไอ้
เออมากินน้ำกันตัวกินเธอเดียวพร้อมกันตัวอีหน่อยคือสิบ่กินดอก
โซซุกี้กับเราเนี่ยพูดละถ้วย
เอาแล้วพอได้ค่ะ
กินแล้วเหรอ
นำมากินน้ำกันตัว
เดี๋ยวมัน
พาคุณพ่อก็ไอ้หน่อยก็ได้ตัว
เดี๋ยวมันกินน้ำ
เออ
กินก่อน
นี่พี่น้อง บัดนี้ก็อยู่กัน พ่อใหญ่กับลูกกันมาสองคนมา
แม่ก็บอกน้อยๆแล้วบัดนี้
คุณมาเป็นโรงเรียนหรอวะ
ไปแล้วจ้า
นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศที่มาเสาร์ตอนนี้ ย่าเนี่ยพ่อใหญ่ไปใส่ละเอียดแม่แบบอยู่ อยู่ใส่ ป๊าด พ่อใหญ่กินข้าวไป
แล้ว
แต่ยังกิน สวัสดีครับ แต่ยังกิน
กินอย่างเงี้ย จบอย่าง สุกี้
โอ้ โอ้ อันนี้
บ่แม่นกินข้าวดอก
อันนี้ว่าโทรศัพท์เอาไว้เบื้องร้านนั่น
แม่น
โอ้ ยังบ่ทันกินหรอก มา ว่าสิ ตอนแรกว่าสิเมือบ้านแพงพุ้นแหละ
เออ
ก็เลยเอาไปมา โอ้ย
สิลงบ่
ลงไปพร้อมกันอันหน่อย คนหน่อยดีกว่า
เออ
ลงไปดีกว่า ก็เดินทางยิ่งไปสัตหีบเลย ชลบุรีเลย อันนี้พวกเพิ่นสิไปถ่ายทำกันก่อน ถ่ายทำละครกันต่อ ตัวอยู่แถวปทุมบ่
เออ ก็เลย ยินเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่
ตามไปก่อนดอก
เออ
ได้กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ
กินแล้ว
หาข้าวสู่กินยังเจ้านั่นล่ะแล้วว่าสิกินป่นปลาทูพะนะ
ยัง
ป่นให้แล้วตัว
บ่ อันเมื่อคืนนี่นะมาอุ่นกินตัว
แซ่บอยู่เลยป่นปลาทูเนี่ย
แซ่บ แซ่บไม่หิว
แซ่บ
แซ่บอยู่ มากันได้เนาะ
เออ
เอาครับ
จังซี่ล่ะ ป่นแนบทางศรีสะเกษเป็นไงจังซี่ล่ะ
เอาครับ โอ้ย ป่นอีปูคือสิแซ่บเนาะพ่อ
เออ พี่น้องทางสีขอเพิ่นเฮ็ดสู่กิน
ป่นอีปูคือสิแซ่บนะ เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ เดี๋ยวตามคลิปในเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ